กินลงไปกินลงไป อันนี้ตัวตัวเมียครับผม เลี้ยงง่ายครับผม ไอ้แมรี่ครับ ไอ้นั้นไอ้ตัวผู้ไอ้ซันนี่ นี้ชอบกระโดดคอกออกมา อันนี้ปวดท้องก็เลยเอามันออกมาจากคอก นี่ครับผม เราก็น้ำท่วม <laughs> น่าสงสาร <laughs> มันเลี้ยงง่ายครับหมูป่า เลี้ยงเป็ดกับไก่ก็ได้ ที่จริงเขาไม่ไม่ค่อยนิยมเลี้ยงผสมผสานครับผม นี่ไก่ไก่ชน โอดโอดโอด ตีกันหัวนี่ฉีกหมดเลยครับ ปล่อยมาวันแรกครับ ออกจากคอกมา หนักเลย